สวัสดีค่ะน้ำค่ะมาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะมื้อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมิถุนายนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้น้ำจะบอกว่าเป็นวันหยุดของน้ำเนาะค่ะเนาะเป็นวันจันทร์นะเพื่อนๆแล้วก็มื้อนี้เป็นวันเกิดของลูกชายน้ำเนาะค่ะโนเอเนาะค่ะเนาะเป็นวันเกิดของลูกชายแล้วน้ำก็จะ ออกไปซื้อ กับข้าวอหย่างมาเฮ็ดกินกันตอนแลงเนาะค่ะเนาะกะ ตอนนี้ก็เก้าโมงยี่สิบห้าแล้วค่ะเพื่อนๆเอ้าบัดนี้ก็มีแนวเฮ็ดหลายอย่างค่ะต้องไป อ่าทาง เนื่องจากอ่าที่ยา จบมัธยมเนาะค่ะเนาะเราปีหน้าบ่แม่นปีหน้าอ่าปิดเทอมปิดเทอมใหญ่จะอ่าเดือนหน้านี่จะปิดเทอมใหญ่เนาะค่ะพอเปิดเทอมมานี่ก็จะเข้า เขาเอิ้นว่ามัธยมเนาะค่ะเนาะก็ต้องไปยื่นเอกสารอยู่มัธยมของที่ยาเนาะค่ะมื้อนี้ ปวดหัวตั้งแต่เช้าเนาะค่ะเนาะสามีน้ำแล้วปวดหัวตั้งแต่เช้าแล้ว <laughs> น้ำบ่รู้เรื่องเนาะค่ะเอกสารน้ำอ่านบ่เป็นดอกค่ะแต่ว่า ก็ซอยเท่าที่ซอยได้เนาะค่ะเนาะแล้วเอ้ามื้อนี้น้ำก็จะไป ซื้อของแล้วก็ไปยื่นเอกสารให้ที่ยาเนาะค่ะเนาะเอาจั่งใดก็ติดตามกันค่ะเพื่อนๆ เอาค่ะตอนนี้น้ำเข้ามาในเมือง ในเมืองเมืองใหญ่เนาะค่ะชื่อว่าแก๊ปเนาะค่ะเนาะแล้วก็ตอนนี้ ยายเหม่งเลาบังเอิญไปเห็น เอ่อหม้องที่เขาเจ้าเกี่ยวกับงานก่อสร้างเนาะค่ะเนาะ <laughs> เลาเลยเข้าไปน้ำบ่เข้าไปนำเลาเพราะว่า อ่าบ่รู้เรื่องกับเลาเนาะค่ะโปรแกรมตอนนี้ก็คือไปถ่ายเอกสารอยู่ห้างเจียงคาสิโนเนาะค่ะเนาะแล้วก็สิไปซื้อกับข้าว อยู่ Lidl ลูกชายน้ำอยากกินปลาหมึกยัดไส้เพื่อนๆน้ำจะเฮ็ดจั่งใดเพราะว่า ไปซื้อปลาหมึกสิไปซื้อปลาหมึกอยู่เจียงแล้วกันแล้วก็อันอื่นก็ไปซื้ออยู่ Lidl เนาะค่ะเนาะเสร็จแล้วก็สิไป อ่า Action ห้าง Action เป็นห้างที่ราคาถูกอะแหมเพื่อนๆจะไปซื้อของตกแต่ง อ่า งานวันเกิดให้ลูกชายเนาะค่ะเนาะจักสิหมดงบมีงบให้ลูกสิบยูโรที่จะตกแต่งของเนาะค่ะเนาะที่จะตกแต่งซื้อลูกโป่งลูกโป่งอิหยังซื้อมาเป่าแล้วก็ อันอื่นจั่งค่อยว่ากันเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดเงินเดือนก็บ่ทันออกเด้เพื่อนๆผู้ใดก็สามีก็เงินเดือนทันออกเด้ ก็อ่ะนั่นล่ะค่ะแต่ว่าของขวัญน่ะซื้อให้โนเอตั้งแต่ ได้อาทิตย์ได้สิบกว่ามื้อแล้วค่ะของขวัญ เป็นเป็น เสื้อของ เอ่อทีมฟุตบอลของโอลิมปิกเดอมาร์เซเนาะค่ะเนาะเป็นของปาเยตเนาะค่ะคนที่อ่าลูกชายน้ำมักเนาะค่ะเนาะน้ำเองก็มักแล้วก็ครอบครัวน้ำก็มักที่ย่านี่บ่ค่อยรู้เรื่องฟุตบอลพอปานใดดอกค่ะแต่ว่าอ่าเขาก็เบิ่งเขาก็รู้จักจั่งซี้นะแล้วก็ลูกชายน้ำมักหลายก็เลยซื้อให้เนาะค่ะก็เป็นเสื้อตัวหนึ่งเนาะค่ะโอ๊ยเพื่อนๆอย่าถามถึงเลยเสื้อฟุตบอลอิหยังมันคือแพงคักแท้ <laughs> เนาะค่ะเนาะอ้าวในของขวัญวันเกิดลูกชายก็ได้แล้วเนาะค่ะเนาะอ่ะนั่นล่ะค่ะแล้วจึงติดตามกันต่อไปเด้อค่ะเพื่อนๆเด้อ เพื่อนๆค่ะน่าจะบอกว่ามื้อนี้ซื้อไปทั้งหมดเอ่อ สองถุงเนาะค่ะเนาะซื้อไปทั้งหมดสองถุงหมดไปเจ็ดสิบแปดยูโรเพื่อนๆน้ำนี้ บ่คาดคิดเลยค่ะเพื่อนๆของแพงหลาย เอาเดี๋ยวนี้จะแนะนำจะเว้าสู่ฟังค่ะ ของตกแต่งอ่า งานวันเกิดน้ำซื้อมาสิบยูโรพอดีนะคะเนาะ สิบยูโรกับแปดสิบหกเซนต์ น้ำสิมาเป่าลูกโป่งเพื่อนๆน้ำหาแนว น้ำหาแนวเป่าลูกโป่ง บ่บ่พอน้ำบ่รู้น้ำเก็บไว้ไสน้ำซื้อลูกโป่งมาสิบสองลูกนึงดอกค่ะเพื่อนๆของแพงหลายน้ำก็บ่ค่อยอยากจะซื้อเท่าใดเนาะ แพงโพด น้ำเอาช็อกโกแลตไปแช่ตู้เย็นกันค่ะมันเริ่มละลายละ แปด แปดขวบนะคะเนาะ อันนี้ลูกโป่ง อันนี้ก็เป็น เป็นว่าปาร์ตี้เนาะค่ะเนาะ น้ำหาที่เขาเขียนว่าอ่าสุขสันต์วันเกิด Happy Birthday บ่พอเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็น สายระยงระยางแบบนี้เนาะค่ะเนาะ น้ำก็จะมาติด อันนี้เขาเอิ้นว่าเป็น เขาเอิ้นว่าตับ มันเป็นผ้าปูเนาะค่ะผ้าปู น้ำก็จะมาจับเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ลูกโป่งอันนี้ก็ แบบนี้ อันนี้ก็ขนม มาให้ลูกแล้วก็ซื้อน้ำอัดลมมาสองขวดเนาะค่ะเนาะแล้วก็สิเฮ็ดอ่า ขนมเค้กขนมเค้กเฮ็ดเองแบบนี้เนาะค่ะเนาะสามีนำเราซื้อมาแบบนี้ อ่าก็ก็แล้วแต่เราเราเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ให้เราเฮ็ดเป็นช็อกโกช็อกโกแลตกับบักนาวอันนี้รสบักนาว เอาจั่งใดก็ ติดตามกันเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆน้ำนี่ บอกว่าไปช้อปปิ้งเอ่ออยู่ที่ Lidl มานี่ก็ จ่ายเงินไปนี่ก็มึนตึบปวดหัวเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเข้าไปข้างในนี่มันรู้สึกว่า แต่แนวแพงๆอะเพื่อนๆแพงจนแบบ double น่ะบางอัน double ขึ้นมาอย่าง อย่างน้ำจะบอกว่าน้ำเคยซื้อ น้ำซื้อที่ทำความสะอาดเรือเขาเอิ้นว่าอะอะซิตอนเนาะค่ะอะซิตอน น้ำเคยซื้ออยู่สองยูโรเนาะค่ะเนาะสองยูโรนิดๆสองยูโรห้าสิบจั่งซี้นะน้ำซื้อมามื้อนี้สี่ยูโรห้าสิบเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆคือทุกอย่างมันมันขึ้นอะมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะ เท่าตัวอะเพื่อนๆอะ ผู้ใดก็ขอให้ อ่าพ้น <laughs> ขอให้มีสติในการใช้เงินเนาะค่ะบัดน้ำพวกน้ำไปซื้อของมื้อนี้น้ำซื้อมาสามถุงเนาะค่ะซื้อมาก็บ่หลายมีเนื้ออยู่สามสี่ สามสี่อย่างแล้วก็นอกนั้นก็มีแต่ พาสต้า อ่าเป็นพาสต้าเป็น พาส อืมจะมีพาสต้าพาสต้าที่น้ำซื้อมาหลายแล้วก็ซอส ซอสเอ่อมะเขือเทศเนาะค่ะน้ำซื้ออยู่ในห้าง Lidl เนาะค่ะเพราะว่าออกไปซื้ออยู่หม้อง ที่พวกน้ำซื้อประจำพวกอ่าที่เป็นซอสมะเขือเทศน่ะแพง แพงมากเนาะค่ะเนาะน้ำก็เลยแบบลดค่าใช้จ่ายตัวเองลงน้ำข้าวน้ำมีน้ำซื้อมาไว้ถุงหนึ่งเนาะค่ะอาจอาจจะใกล้จะหมดแล้วล่ะค่ะน้ำซื้อมาไว้โดนแล้วแล้วก็ไข่มีเนาะค่ะเนาะก็ กินเท่าที่มีก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆแล้วน้ำจะมาเว้าเรื่องยายเหม็งให้เพื่อนๆฟังมันมันมีหลายอย่างที่เอ่อที่มันต้องคิดน่ะเพื่อนๆอ้าวเดี๋ยวน้ำจั่งใดน้ำจะเป่าเว้าให้เว้าให้ฟังค่ะตอนนี้ขอไปเป่าลูกโป่งก่อนค่ะเพื่อนๆ อันนี้กำลังสิเฮ็ดเอ่อขนมเค้กให้โนเอเนาะค่ะเนาะน้ำนี่ ยังอยู่นี่อยู่ค่ะ ไปมัธยมของที่ยาเพิ่งมาเนาะค่ะเนาะตอนนี้จักโมงแล้วเพื่อนๆสี่โมงแลงสี่โมงแลงแล้วเด้ไปยันเราเฮ็ดนี่อยู่เนาะค่ะเนาะแล้วก็จะเฮ็ดขนมเค้กค่ะเอาค่ะเพื่อนๆจัดง่ายๆเด้อค่ะเพื่อนๆพยายามเราบ่ให้เห็นหน้าเราเด้อลูกๆเลิกโรงเรียนแล้วนะคะน้อยสวัสดีครับก่อนทิยาสวัสดีค่ะลูก
สวัสดีครับ
จัดง่ายๆนะเพื่อนๆไม่ได้จัดอีหยังแบบโต๊ะเตอร์ก็จัดง่ายๆนะคะยันบ่เห็นนะอันนี้ขนมเค้กบ่ทันแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆขนมเค้กแล้วแล้วนะสุดท้ายซุเบื้องตอนนี้ก็กินปลาค่ะ
Sinon, tu vas pas finir ton assiette, toi.
Je, je vais pas boire, il y a une mouche dans mon verre.
Ah.
โอ้ putain เลยกินแซลมอนเนาะค่ะเนาะ
Les mouches, regarde.
Oh mon Dieu.
Papa, fais une vidéo, moi je dis je regarde la mouche.
Regarde les mouches. Derrière toi. Moins trente. Un, deux, il va tomber le huit. trois. Joyeux anniversaire.
Joyeux anniversaire,
Joyeux anniversaire.
joyeux anniversaire,
Il est tombé
joyeux anniversaire Noé,
l'anniversaire, Noé.
Joyeux anniversaire.
joyeux anniversaire.
Il est tombé.
Allez, souffle.
Je souffle.
<laughs> La bouche pleine.
Et là, il, il fait le vœu.
Attends, il a la bouche pleine, il veut pas souffler.
<laughs> Oh, fou! Et partout, quoi.
<laughs> Allez, souffle doucement.
Ouais, fais encore une fois. Non?
Et
Fais un peu dans ta petite tête là.
bon anniversaire.
Bon anniversaire, mon amour.
Oui, bébé.
C'est bon, on peut prendre à mon tour.
Oui,
Non, tu dois wisher ton père.
bébé.
Ah non.
Dis bon anniversaire.
Mais bon anniversaire. Au revoir.
Ah oui, bon.
Non, non. C'est P O T. Ya.
Deuxième priorité.
Tiens.
Merci, merci, merci.
Ouais, ça c'est pour moi.
Attention.
<laughs>
<laughs> Papa, faut pas exagérer.
Hmm.
Le téléphone a failli tomber, hein.
Allez.
Ouais.
Oh, cadeau mon fils.
Euh, Cheese.
Ouais. Ouais, ouais. Mon gâteau.
อืม
Mm. Mm.
กาโต้เอิมกาโต้เค้กอ่ากินบักนาวเนาะค่ะเนาะ ขัวบักนาวแซ่บอยู่ค่ะเพื่อนๆโนเอแปดขวบค่ะเพื่อนๆมื้อนี้เนาะวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือน
Mm.
Vous en voulez?
มิถุนายนเนาะค่ะเนาะก็ให้ง่ายๆเนาะค่ะเอ้า Qu'est-ce que c'est ça? La mouche. La mouche il va derrière. Au cas papa.
Mm. Je veux dire, arrête.
แมงวันมันจับเพื่อนๆ
Même nous, ça va un peu plus
<laughs> โนเอ
bien
แปดขวบพวกน้ำกะ <laughs> จัดเอ่อแบบง่ายๆเนาะค่ะเนาะปีนี้ก็กินน้ำอัดลมกันเอาเนาะค่ะบ่มีแอลกอฮอล์เนาะค่ะเนาะบ่มีแอลกอฮอล์ <laughs> บ่ดื่มพยายามจะบ่ดื่มภายในเดือนหนึ่งเดือนนี้จะบ่ดื่มเลยเนาะค่ะเนาะก็นั่นล่ะค่ะเพื่อนๆก็น้ำก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจน้ำตลอดเวลากับครอบครัวของน้ำเนาะค่ะเนาะมื้อนี้น้ำก็สิขอตัวขอจบวิดีโอไว้เท่านี้เนาะค่ะแล้วก็พ้อกับน้ำใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีลูกสวัสดีค่ะบ๊ายบายก่อน
Wadika.
โนเอ
สวัสดีครับ
Au revoir, comment on dit?
La conne.
ลาก่อนพูดลาบะลาก่อนลาก่อน
La conne. La conne.
La vraiment conne. <laughs>
บ๊ายบายค่ะ
La conne.